การดำเนินการควบคุมป้องกันไฟป่าของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4 โดยกองกิจการพลเรือนกองทัพภาคที่ 4 วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ณ สถานีควบคุมไฟป่าทะเลน้อย ตำบลเครง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนไฟป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าทะเลน้อย ลงพื้นที่ลาดตระเวนป้องกันการเกิดไฟป่า ทางเท้า ทางรถยนต์ ทางเรือ เพื่อดูปริมาณน้ำในป่าพรุ การลักลอบเผาป่า พบว่ามีวัชพืชขึ้นหนาแน่นในลำคลองของป่าพรุ จึงได้ร่วมประชุมกับกำนัน องค์การบริหารส่วนตำบล และสถานีควบคุมไฟป่า ในการเก็บตักวัชพืชออกจากลำคลอง วันที่ 2 มีนาคม 2566 ณ สถานีควบคุมไฟป่าพรุควนเครง ตำบลการะเกด อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดชุดลาดตระเวนไฟป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าพรุควนเครง ตำบลการะเกด อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ลาดตระเวนพื้นที่ป่าพรุเพื่อป้องกันไฟป่า การลักลอบเผาป่าพรุ และคำนวณวัชพืชในลำคลองป่าพรุ เพื่อการจัดการน้ำที่จะสูบเข้าไปในป่าพรุ การทำคันดินล้อมพื้นที่ป่าพรุ ตามข้อเสนอของกรรมการชลประทาน ในการป้องกันไฟป่าพรุ วันที่ 10 มีนาคม 2566 ได้จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนไฟป่า ในพื้นที่สถานีควบคุมไฟป่าพัทลุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โดยมีการลาดตระเวนเพื่อป้องกันไฟป่าพรุ ทางเท้า ทางรถยนต์ ทางเรือ เพื่อป้องกันการลักลอบจุดไฟเผาป่าพรุ และจัดชุดประชาสัมพันธ์เดินเท้าเพื่อเน้นการมีส่วนร่วมทำความเข้าใจกับราษฎรในพื้นที่ ในการร่วมกันรักษาป่าพรุ งดการเผาป่า วันที่ 21 มีนาคม 2566 จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนไฟป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีไฟป่าสงขลา และเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลา เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลา อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ลงพื้นที่รณรงค์การป้องกันและควบคุมไฟป่าพรุ และการลาดตระเวนพื้นที่อาจเกิดจากไฟป่าพรุ พร้อมหาแนวทางแก้ไขปัญหากับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการป้องกันการเกิดไฟป่าพรุ และการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ